สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ มื้อนี้ก็มาแล่นปลานะครับท่า33นี่แหละบรรยากาศเช้าฝนตกนะครับ นี่รอขึ้นปลา ฝนตกผมก็เศร้านะครับเพิ่งขึ้นปลาได้ ก็ฝนตกขึ้นบ่ได้นะเขาปิดระว่าง เรือเนี่ย เรือใหญ่ แต่รถก็รอจอดเต็มเลยครับเนี่ย ขึ้น3ระว่างนะครับ วันนี้มาใส่ปลาโกลเด้น กับ HPA ดอนตูมนะครับ เนี่ย ปุ่นคันหนึ่งขึ้นอยู่นี่รถผมนะครับ เนี่ยคนรถก็ ปุ่นเนี่ยเนาะ กำลังสิขึ้นใส่เรือนะครับ ผมนี่บรรยากาศ นะ ท่าเรือ 33A นะครับ นี่ปลาลิด เบิ่งเสือกมัดเรือครับเนี่ย อ๋อสินสำขาผมเลย เสียกดึงเรือเบิ่ง กำบ่หุ่มอ่ะพี่น้อง เรือใหญ่ บรรยากาศเช้าๆพี่น้องหลังฝนตกนะครับ เพิ่งขึ้นได้9 โมง <laughs> เพิ่งขึ้นเนี่ย2 คันแรก เชือกมาเรือนี่ไตเรือนะครับ นี่เป็นเรือประเทศใดผมก็ไม่รู้กัน ลำใหญ่มี3ระว่างครับผม เนี่ย ฝนตกเรียนพาฝนมาเมื่อเช้า ฝนทางพุ่นแดดออก พุ่นคือสะพาน สะพานไอ้ พระรามเก้านะครับ นั่น ตึกธนาคารกสิกรไทยเห็นบ่ สาขาใหญ่นะครับสะพานพระรามเก้า มาเบิ่งเสือ เป็นบรรยากาศเรือ อันนี้ยังหน่อยนะครับ อันนี้คือเรือเก็บ เรือ นี่มีเรือจับอีกอันนี้คือเรือเขาทานะครับเรือจับมันลำใหญ่มัน เขามาได้ก็ต้องท้ายใช้เรือนี่เขามานะครับ เพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยามันลึกบ่พอนะครับเรือบ่สามารถ เรือไอ้ใหญ่เขาบ่สามารถเขามาได้ ท้ายใช้เรือหน่อยอันนี้ก็ ขนาดน้อยได้นี่ลำนี่ก็ใหญ่เลย สามระวาง บรรจุได้ 5,000 ตัน ปลา ลำหนึ่งกำลังจะเข้า บรรยากาศเช้าๆ
ข้างเหนียวพวกเจ้าดิสองจักมือไปดิไปนอนคุกทับสองทับรถอ่ะ
นี่ เบื้อง นี่แหละครับวิธีคนรถ คุยกันยามเช้า ระหว่างฝนเช้าตกนะครับ มีแต่รุ่นเด้อเลยนี่ เออนะ อหย่างเก่งเฮ็ดงานกับเจ้า <laughs> โอ้ยอิสระ ตอนไปเลี้ยงงัววะ นี่แต่รุ่นเก่ากึกเล่นเนี่ย นี่แต่50ขึ้นเด้60เด้ <laughs> บรรยากาศพี่น้อง รอขึ้นปลา พาไปเบิ่ง ทางพุ่น หาไปเบิ่งกันหน่อย ไปถามมันพากันเฮ็ดหยังอยู่บ่ขึ้นแต่เช้า นี่ รถประจำตำแหน่งผม ทางแล่นปลานะครับตู้มันบ่ใหญ่เท่าคันนี้คันนี้ตู้มันยังไง เนี่ยผู้นี้เขามานอนรอแต่เมื่อคืนนะครับนี่ นอนเอาคิว เจะไปลงใส่ก็บ่รู้คือกัน น่าจะเป็น SPA ดอนตูมมั้ง บรรยากาศ บ่ได้ขึ้นไปถ่ายเบิ่งทึ่งๆนะครับ ย่านเขาบ่ให้ขึ้น บางลำเขาก็ให้ขึ้นบางลำเขาก็บ่ให้ขึ้นนะครับ บรรยากาศ เรือลำใหญ่
เริ่มจะขึ้นมันก็จะตก เริ่มจะขึ้นมันตก
เนาะ
พอเริ่มจะขึ้นปลาก็จะตก
ได้คิวไหนเนี่ย
สี่
มาถึงตีไหน
ตี 5กว่า
โอ้ ของปลาของใคร
โอเล็ก
เหรอ ป๋าเขาบอกไว้ใช่ป่ะ
บอกตะวัน
อันนี้โกลเด้นหมดเลยใช่ป่ะ
ใช่โกลเด้นอยู่ โกลเด้นอยู่เนี่ยตอนเนี้ยขึ้นโกลเด้นอยู่
นี่ล่ะ
นี่น่าจะ SPA ป่ะ
อ๋อเขาเอากี่คัน
SPA น่าเอา10 คัน
ฮะ
10 คัน
แล้วเขาไม่สลับกันเหรอ
ก็นู่นไง โกลเด้น SPA
หรือว่าแล้วแต่ใครจะโดน
แล้วแต่มั่งสาย
โอ้ไม่ไปแล้วเขาบอกให้มาขึ้นโกลเด้นก็ไปขึ้นโกลเด้นเนี่ย ใครจะไปก็ไป
เราเขียนโกลเด้นนี่
SPA เออ
ไป
ขึ้นใครเนี่ย
SPA ป่ะ
พี่เอคันแรก สลับกันพี่เอกับตอนไอ
เอาทำไมไม่ขึ้นโกลเด้นอ่ะ
ตอนแรกก็โกลเด้นแหละแล้วอันนี้เขาขอรถไว้ไงขอเทรลเลอร์
คันเดียว
อายุเขาแล้ว น่าจะหมดแล้วเทรลเลอร์2 คันนั่นแหละ
โอ้ไม่ไปหรอก ป๋าบอกโกลเด้นก็ไปโกลเด้นแหละ ใครจะไปก็ไปเลย ถึงคิวให้ขึ้นก่อนเลย เข้าลำบากฝีมือไม่ถึง
ตัวนี้500
ไม่มีอย่างนี้พี่น้องมันไปลงลีลาผล <laughs> ผมเลยไม่อยากไป
ตัวหนึ่งมันพันกว่าบาท ตัวนี้มันเป็นตัวย่อน ที่สองถูกแล้ว ขึ้นนะ
พี่น้อง มาแล้ว
ถ้าเป็นน้ำยามันมีน้ำยาขวด น้ำยา ถ้าเป็นฟรีเบส เนี่ยตัวนี้มันจะดีกว่า
อ่ะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงแค่นี้ครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง สวัสดีครับ